คุณผู้ชมคะส่วนเรื่องของฟ้าฝนก็วางใจไม่ได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้ทั่วประเทศของบ้านเรานะคะฝนตกหนักในหลายพื้นที่อย่างเมื่อวานนี้ค่ะที่อุบลราชธานีเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะทำให้เกิดน้ำท่วมขังรอการระบายพ่อค้าแม่ค้าในตลาดโต้รุ่งเขาบอกว่าเดือดร้อนมากตลาดโต้รุ่งกลายเป็นตลาดน้ำค่ะไปชมภาพใน Facebook กันค่ะ คุณผู้ชมดูภาพนี้นะคะคือเมื่อสักครู่เนี่ยเหมือนเป็นคลื่นนะนึกว่าอยู่ทะเล
คือร ถถนนเนี่ยมันท่วมหมด
ค่ะ
นี่ฮะกลายเป็นตลาดน้ำแล้วรถขับผ่านมันก็เป็นคลื่นซัดเข้ามาในร้าน
แล้วพ่อค้าแม่ค้าที่เขาอยู่ในตลาดตรงนี้เขาก็ต้องมาต้องจับตรงร้านของเขาอะค่ะโต๊ะต่างๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะปลิวไปซะก่อนนะคะนี่เป็นภาพใน Facebook ของคุณหนูแอนสุภรัตน์นะคะก็นำเสนอค่ะบอกว่าตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มเมื่อคืนนี้เกิดฝนตกหนักลงมาอย่างต่อเนื่องทั่วเขตอำเภอเมืองอุบลราชธานีส่งผลให้น้ำรอการระบายท่วมขังสูงหลายพื้นที่โดยในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีค่ะตรงจุดตลาดนิกรธานีซึ่งตรงนี้เป็นตลาดโต้รุ่งจำหน่ายอาหารการกินของคนกลางคืนเนี่ยเยอะเลยคุณผู้ชมเขาก็ต้องมาทุกข์ซ้ำหนักไปอีกนะคะซึ่งพื้นที่ตลาดแห่งนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่ยังจำกันได้นะก็เคยเกิดเหตุการณ์กราดยิงมาแล้วแล้วก็มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากด้วยนะคะล่าสุดเมื่อคืนนี้ค่ะเกิดน้ำท่วมสูงประมาณ 20-30 เซนติเมตรทำให้ลูกค้าไม่สามารถเดินลุยน้ำมาซื้ออาหารได้ตามปกติและก็กลายเป็นตลาดน้ำยามราตรีแบบนี้ภายในไม่กี่นาทีโดยที่บางร้านที่มีลูกค้านั่งทานอาหารอยู่แต่หนีน้ำท่วมขังไปนั่งรับประทานอาหารกันแบบชิวๆนะคะเขาก็ต้องยกขาขึ้นมา คือหิวก็หิวแหละฝนก็ตกแต่ก็ต้องยอมอ่ะคุณผู้ชม
คือต้องกิน
ก็ต้องกิน
แต่ก็ไม่รู้จะนั่งยังไง
ใช่ก็ต้องนั่งแบบนี้แล้วก็ยกขาขึ้นมานะคะทั้งนี้ก็คาดการณ์ว่าหากฝนหยุดตกเนี่ยระดับน้ำก็จะถูกระบายออกแล้วก็จะเข้าสู่สภาวะปกติต่อไปนะคะ
คุณผู้ชมครับส่วนอีกจุดหนึ่งเมื่อวานนี้ก็นำเสนอกันทั้งวันเหมือนกันนะครับก็คือที่ถนนมิตรภาพ ถนนมิตรภาพในพื้นที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นล่าสุดที่มีน้ำท่วมเนี่ยนะครับตอนนี้น้ำลดลงแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เปิดช่องการจราจรเนื่องจากเกรงว่าจะมีฝนตกลงมาอีกพร้อมกันนี้ก็มีการนำเอากระสอบทรายเนี่ยไปกันเป็นแนวขอบถนนเอาไว้
ค่ะ
รับมือฮะ
อืม
ถ้าหากฝนตกลงมาอีกนะครับขณะที่มวลน้ำที่ไหลเข้าท่วมเนี่ยกินพื้นที่2ชุมชนคือชุมชนสันเจ้ากับชุมชนสมประสงค์ตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้ครับล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราไปสำรวจเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับในชุมชนนะบนถนนเนี่ยดีขึ้น
ค่ะ
ไปสำรวจในชุมชนเนี่ยนะครับพบว่าน้ำยังท่วมขังได้รับความเดือดร้อนกันอยู่
อืม
รวมๆแล้วเนี่ยในพื้นที่ชุมชนเนี่ยมีชาวบ้านอยู่ประมาณสัก50หลังคาเรือนได้ครับ
ค่ะ
ชาวบ้านไม่กล้าหลับเลยฮะ
อืม
จะดึกแค่ไหนจะมืดแค่ไหนนอนไม่ลง
ต้องเฝ้าอะสิ
ต้องเฝ้าฮะกลัวฝนตกลงมาแล้วไม่รู้ว่าน้ำมันจะเพิ่มระดับขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าฝนตกลงมาซ้ำหรือว่าน้ำมันหนุนขึ้นมาหน่อยเนี่ย โอ้โหจะต้องเตรียมความพร้อมก็เลยไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยนะครับ อาจจะต้องเฝ้าระวังกันต่อเนื่องคุณผู้ชมครับเรื่องของสถานการณ์น้ำวันนี้พรุ่งนี้อาจจะเบาบางหน่อยแต่ว่า
ค่ะ
20 ถึง 24 สิงหาคมนี้
ค่ะ
กอนช.ออกมาเตือนแล้วฝนตกหนักทั่วประเทศ
อืม
ให้ระมัดระวัง
ค่ะ
หลายจังหวัดหลายพื้นที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้นะครับ
ค่ะ